สวัสดีครับ นะ พบกันในรายการชมรมโหราศาสตร์เอกอุนะ เทพนิมิตพยากรณ์ ซึ่งรายการของเราในรอบนี้ ผมอาจารย์ท็อปนะครับก็มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์ออกไป นะ นะครับกดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิมนะ กดแชร์ออกไป นะคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ นะกดแชร์ด้วย อ้าวหนูจะมีแฟนตอนไหนคะโสดผมดูแค่สามวันนี่นะลี่นะ มีคนเข้ามาชอบคุณเรื่อยๆแต่ว่าคุณจะเปิดโอกาสให้ไหมเอาคนรักกู้ภัยเจ้าจะถามอะไรก็ถามเข้ามานะเข้ามาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับ แล้วถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ เข้ามาครับ กดแชร์แล้ว อาบุตรครับ อยากรู้ว่าวันนี้ตอนช่วงบ่ายๆเจี๊ยบจะได้โทรหาผมไหม เหมือนจะโทรมาครับเดี๋ยวเขาแอบโทรมานะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร อาจจะมีการติดต่อมานะเจี๊ยบ นะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ โตเมื่อวานผมซื้อประกันให้แฟนเก่า แล้วแม่เขามี ท่าทีดีขึ้น ไม่คลิป สำนึกบ้างไหมไม่สำนึกครับผม กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะถามกันเข้ามาได้นะกดแชร์จนมีคำว่าผู้แชร์ขึ้นเหนือชื่อเอาสมบัติพ่อให้ไม่ได้แชร์กันเนี่ย ไปแชร์ซะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งหก ตามนี้ครับนะตามนี้ผมตามนี้อ่ะมา ทำไมขึ้นเร็วจังแชร์แล้วเม วันนี้จะมีโชคลาภบ้างไหมเล่นหวยฮาหน่อยน่าจะพอมีอยู่นะเมนะอ่ะไปต่อครับ เอ่อที่ ยื่นขอเงินทุนทำโปรเจกต์ไปสอง สองที่ขณะนี้พอมีสักที่รับพิจารณาไหมครับน่าจะมีครับนะ นะเอาละแชร์แล้วแนนแฟนเก่าเขาคิดยังไงกับเราไพ่บอกเขาเหมือนกับไม่อยากยุ่งกับเราครับช่วงนี้นะสามวันนี้นะ ฟิล์มเดือนนี้จะตั้งครรภ์ไหมไม่ดูครับเพราะว่าไม่มีแชร์ออกให้ด้วยแล้วก็ ถามในสิ่งที่ผมไม่ตอบอยู่แล้วโดยธรรมชาติ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ขอผู้แชร์ก่อนถ้าไม่มีผู้แชร์จะไม่ตอบ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม เอามา น้องเมเรรี่เม ค่าหวยของคนชื่อฝันงวดนี้เขาจะเลื่อนวันเก็บไหมคะ ก็ต้องไปคุยดูก่อนครับแต่เขาอารมณ์อร่วยให้เรานะ แชร์แล้วเดพี่รันจริงจังกับเราไหมไพ่บอกว่า ไม่แน่ไม่นอนครับ นะแต่เขาก็รักเราแต่เขาไม่แน่ไม่นอนเตย นะอ่าตอบไปแล้วเตยความรักไม่แน่ไม่นอนครับมันเป็นไพ่เจ้าชู้ขึ้น นะ กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แจ๊ดวันนี้ไปเก็บ กวาดศาลพระพิฆเนศอุทิศให้ ลูกที่เสียไปเขาได้รับบ้างไหม ได้รับครับผมนะะต่อไปอย่างนี้นะ นะมาครับ แจนนะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามดูที่คำว่าสด ตราบใดที่ยังมีคำว่าสดอยู่ตราบนั้น เจ้าจะต้อง แชร์ออกให้ แล้วก็ถามเข้ามา เร็ว กดแชร์ออกไปเซ บอกให้แชร์ไง นี่แปลว่ายังไม่เข้าใจใช่ไหมบอกบอกให้แชร์ออก คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ ถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ กดแชร์ออกไป เอามาครับกดแชร์ออกไปครับ แชร์แล้วชีเรนคำถาม แชร์แล้วชีเรนคำถาม ถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะ อ้าวทำไมคนน้อยจัง เอาแชร์ออกไป ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็มาติดต่อหลังไมค์ได้ตามนี้ ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งหก และผมครับตามนี้ครับนะอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยมเบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งห้า และ ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก กิฟแชร์แล้ว พี่ต้นที่คุยอยู่เขา จริงจังกับเราบ้างไหมครี ไพ่บอกดูดีมีสไตล์ครับ แชร์แล้วใจ จะคบกับพี่ของแฟนเก่า อะไรเพื่อนของแฟนเก่า จะมีปัญหาไหม รักสามเศร้าครับเคล้าน้ำตาไพ่มันออกมาว่ามันก็ดีแต่ว่ามันมันมันต้องห่างกันดิ ถ้าไม่ห่างมัน มันพูดลำบากอ่ะมันลำบากใจ นะมันไม่เมตตามหานิยม คือ ไปก็น่าจะห่างถ้าไม่ห่างปัญหามันก็เกิด นะมาครับเมตตามหานิยมครับนะคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น นะแชร์ออกไปแชร์แล้วจอยพ่อที่เพิ่งเสียไปเขายังมีห่วงอะไรไหม เขาไม่ห่วงอะไรครับไพ่มันอยู่เงี้ยมันเหมือนกับว่า เขายังห่วงบ้านห่วงช่องห่วงทุกสรรพสิ่งที่เป็นสมบัติของเขาเขาว่างั้นนะว่าตามไพ่นะ จ๋าสิบเจ็ดปีแฟนปัจจุบันคิดยังไงกับเราคะเขาที่เขาดูเราไพ่บอกว่าเขาพิจารณาอยู่ทุกวันนะครับไม่รู้เพราะอะไร อ่ะโตท่าเรือ เจ้ามีอะไรมาไหม มีเหรียญทำน้ำมนต์หรือมียันเกาะเพชรมามาให้มั่งฮะโตท่าเรือ นะ หรือว่ามีเหรียญทำน้ำมนต์หรือมียันเกาะเพชรมีอะไรมาแบ่งมั่ง ฮะ อ้าวโตท่าเรือไปไหนแล้วเนี่ยอ่า อ่า มาครับกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เวลาผมใกล้จะหมดลงแล้วนะ เหลืออีกไม่กี่นาที ถามก็ถามตอนที่มีคำว่าสดเนี่ยแหละถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่แล้วนะ ผมออกไปแล้วถามอะไรไม่ได้รู้ไหม ไมค์นี่ไม่ได้แชร์ออกให้ แชร์แล้วจอยหนูกับแฟนจะได้เงิน ห้าพัน ไหมมีโอกาสได้ถ้าขอนะ มีโอกาสได้อ้าว ปาล์มความรักช่วงนี้เขาติดต่อมาบ้างไหมไพ่บอกคุณต้องไปติดต่อเขาไปดึงเขามา ใครไม่มีแชร์ออกให้ไม่อ่านเนอร์ นิ่มพ่อของลูกทักมาหาเราอีกนานไหมถึงจะให้เรากลับไปอยู่บ้านเขามันเป็นเพียงความคิดฝันนะครับมันยังไม่ได้บอกว่าเขายังไม่ได้บอกว่าจะอีกนานไหม เขาไม่ได้บอกถึงจุดนั้นนะ กดแชร์ออกไป นะ คือเขายังไม่ได้บอกครับต้องรอเขาบอกก่อนคุณถึงจะกลับไปได้ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ แชร์แล้วชี้เล่นคำถาม นะ อ่า มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชี้เล่น และตามด้วยคำถามครับเอาละครับ เอ่อรายการในรอบนี้ผมเองอาจารย์ท็อปณเมตตรามหานิยม ก็ใกล้จะหมดเวลาลงแล้วนะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ไปติดต่อด้านหลังกันได้ที่ท่านอาจารย์โอ้และผมอาจารย์ท็อปนะแชร์แล้วมายพ่อแม่คิดยังไงกับเรานะเขาชอบเราไหม ไพ่บอกว่า คุณต้องพยายามให้มากเขาถึงจะชอบไพ่ว่างั้นนะ ก็ไปสวดไอ้นี่มหาจักรพรรดิหน่อยเสริมดวงเสริมราศีบทมหาจักรพรรดินะไปแล้วครับสวัสดีครับ